ตุ้ม
เออ
เอาไปเอาไป
เป็นนักกีฬาโดดสูงได้
โอ้โห ออกกำลังกายอือหือ
เอาไปเอาไป เอา
โอ้โห ออกกำลังกายเหรอไอยเออ เยี่ยม
ไม่ให้ปลากิน
ไม่ให้ไปกินนะ
อ๋อถือไว้อะ
หนึ่งสองสาม
เออ โอ้โห อือหือให้ปลากินเหรอยาย ยายเอาข้าวเกรียบตัวโน้นให้ปลากินเหรอ โอ้โห
อย่าไปโดดตรงนู้นอย่าโดดตรงนี้
เนี่ยเดี๋ยวหันเดี๋ยวก็กิ้งลงไปข้างล่าง
หมานะ
จะลงไปทำไมอ่ะกลับบ้านเลยนะถ้าลงอ่ะ โดดให้พ่อดูก่อน โดดตรงพระอาทิตย์เนี่ยโดดเนี่ย นี่ เจ๊ลงมาดูแม่จับ
ทำมือแบบนี้เลยเจ๊แบบนี้แหละ
ทำอย่างนี้ไงพ่อถ่ายรูปอย่างเงี้ย ไม่เห็นพระอาทิตย์
หันหน้าไปนู่นสิ หันหน้าไปทางพ่อสิ
จับพระอาทิตย์อะ
พ่อเราเหนื่อยใจกับแม่จริงๆเลย โน้ต เดี๋ยวตกถังขยะนะ ไม่เอานะ เออ
ทิ้งเลยทิ้งเลย
ระวังตกไปนะ ตกไปในถังขยะ
เอาอย่าไปจับถังขยะสิโยนทิ้งก็มา
โอ้โหยักษ์เขียวนี่ หางนี่ หางนี่โอ้โหมีหางมีปีก
บินดิบินดิบินยังไง บินยังไง
ทำได้ทำมือดิ เออโห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหหัวล้านเถิกแล้วลมพัด ลมพัดหัวล้านเถิก ใส่รองเท้าใส่รองเท้า
เออ แม่ว่าไปยืนอยู่ที่ พ่อมาพ่อมาดูพานดยืนบนโต๊ะนี่นะ
โอ้โห ระวังหงายไปนะ
เออปิ้ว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 นี่นี่นี่ยักษ์เขียวปิ้วเอามายืนดูยืนดิยืนดิ
โอ้โห
ยืนให้ลมพัดยักษ์เขียว